สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแอดมินกลุ่มพ่อค้าเกมจิปาถะและเพจซอสฮับนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการใช้งานโปรแกรมบอท Lazada Auto พี ซี นะครับ เป็นโปรแกรมช่วยกดซื้อสินค้าใน Lazada ประเภทที่ลิงก์มันสต็อกหมดแล้วเรารอเติมสต็อกตามเวลานะครับ เช่นสินค้าที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็พวก popmart นะครับ เราเห็นสินค้าอยู่แล้วแต่ ต้องรอเวลาเปิดเขาเติมสต็อกนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็เข้าเว็บ Source Hub มานะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับต้องมี Gmail นะครับ เสร็จแล้วก็ กดเข้าไปใน Lazada Auto พี ซี แล้ว กดทดลองนะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมันลงมาติดตั้งนะครับบน Windows นะครับ เมื่อดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราก็ทำการเปิดเข้าโปรแกรมเข้ามา ซึ่งการติดตั้งลงโปรแกรมเนี่ยมันเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะไม่มีอะไร กด next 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 อย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วแล้วโดนแจ้งเครื่องแจ้งว่าติดเป็นแอนตี้ไวรัสก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นปกตินะครับ ถ้าใครไม่สบายใจก็ผ่านได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากลองใช้ก็กดปิดแอนตี้ไวรัสก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดลงมาติดตั้งตามปกตินะครับ หลังจากที่เราโหลดลงมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้ผมก็ตัวอย่างก็คือติดตั้งแล้วนะ เราก็ ทำการนะครับเปิดนะครับ เปิดบอทขึ้นมานะครับเพื่อล็อกอินเข้าสู่หน้าหน้าล็อกอินบอท ในครั้งแรกสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ย ตอนที่เราสมัครเข้าหน้าเว็บไซต์เนี่ยครับ เราใช้ Gmail สมัครเข้ามาโดยที่เรายังไม่ได้ตั้งรหัสผ่าน ซึ่งในหน้าบอทเนี่ยเราก็ต้องใช้ Gmail ตัวเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าต้องไปตั้งรหัสผ่านก่อน โดยการกดลืมรหัสผ่าน แล้วก็กรอกเมลที่เราสมัครเข้ามา แล้วมันก็จะไปส่งลิงก์ให้เรา reset password ตั้งค่า password นะครับ ตั้งค่ารหัสที่ที่ Gmail นะครับ ที่เมลเรานะครับ ก็ไปตั้งค่าให้เรียบร้อยครับ พอกลับมาหน้าบอทปุ๊บก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ ในการเข้าระบบครั้งแรกนะครับ เราจะเจอหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะ มันคือการติดตั้งส่วนเสริมเพิ่ม เราติดเรายังติดตั้งไม่สมบูรณ์ มันเลยบอกให้เราติดตั้งส่วนเสริมเพิ่ม ซึ่งเรา จะต้องกดโอเคนะ แล้วมันจะพาไปดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำไฟล์ที่โหลดมาเนี่ยไปวางใน ตามนี้เลยนะครับใน C โปรแกรมไฟล์ปฐกลาซาด้านะครับ สมมุตินะครับผมกด ขึ้นมา มันก็จะพามาหน้าที่ให้ดาวน์โหลดนะ ชื่อชื่อโฟลเดอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะชื่อตามนี้ เรากดปุ่มสามจุดนะครับแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับอย่างกรณีผมเนี่ยผมดาวน์โหลดมาแล้ว พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นไฟล์ zip ขึ้นมา ข้างในไฟล์ zip ก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ตามที่เราดาวน์โหลดมาตอนแรกนะครับ เมื่อได้ไฟล์นี้มานะครับ เราก็ทำการ นำมันไปวางนะครับ ไปวางในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งบอทนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติอันนี้อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วผมลองเปลี่ยนชื่อ อ่าเราลองถ้าเรายังไม่เคยลงตรงนี้จะไม่มี เราก็ลากอันนี้ลงมาเลยนะครับอ่าซึ่งสมมติผมลากมาแล้วเสร็จปุ๊บมา มันก็จะได้แบบนี้นะครับในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งบอทเลย นะครับอ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อผ่านเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าต่างบอทแล้วไม่เจอ error แล้วนะครับ ในหน้าต่างบอทเนี่ยมันก็จะมีส่วนของการตั้งค่าจอนะครับ แล้วก็ ปุ่มควบคุมเครื่องมือ แล้วก็ปุ่มอ่าแล้วก็รายการแสดงจำนวนจอนะครับ ส่วนแรกในการตั้งค่าจอใหม่เนี่ยเราก็ หานะครับเอาลิงก์ที่เราสนใจเนี่ยมาวางลิงก์สินค้านะ สมมติผมผมใส่เป็นลิงก์นี้นะครับพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็มาต่อขั้นตอนที่สองคือเลือกวิธีการชำระเงิน นะครับณปัจจุบันเวอร์ชัน สองจุดแปด ก็จะมี ให้เลือกสี่ช่องทางนะครับ ซึ่งการเลือกชำระเงินตรงนี้เราเลือกตามใจไม่ได้นะ เราต้องไป ดูว่า Account ที่เราจะ ทำการ ใช้เนี่ยใช้บอทเนี่ยมันมีวิธีไหนให้เราเลือกบ้างนะครับ วิธีก็คือให้เราไปดูหน้านี้ครับ หน้าที่เรากดสั่งซื้อของแล้ว ต้องเลือกวิธีการชำระเงิน นะครับ ซึ่งถ้ามันมีให้เราเลือกสองช่องทางนี้ครับ อันนี้บอทก็จะเห็นแค่สองช่องทางนี้นะครับ ไม่นับรวมในนี้นะครับ ตรงนี้จะบอทจะไม่เห็นนะครับ บอทจะเห็นแค่สองอันนี้นะครับที่มันแสดงอยู่สองรายการ เท่ากับว่าบอทจะเลือกได้แค่หนึ่งในสองอันนี้เท่านั้นนะครับอ่าซึ่งของผมเนี่ยเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์อยู่นะครับผมก็เลือกเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์ นะเพราะผมใช้ คิว อาร์ พร้อมเพย์อยู่ จะเลือกชำระปลายทางก็ได้ถ้ามีนะอันนี้มีก็เลือกได้เหมือนกัน นะครับผมเลือกเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์ไป นะครับ จำนวนคือจำนวนรายการซื้อต่อหนึ่งออเดอร์นะครับอ่ามันสามารถซื้อซื้อสูงสุดได้สิบสองชิ้นเลยต่อหนึ่งออเดอร์นะครับ อืมแต่มีมันมีความเสี่ยงอยู่หน่อยนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกไว้เยอะๆเนี่ย แล้วตอนที่มันกดซื้อเนี่ยมันจะกดซื้อเข้าตะกร้าก่อน ซึ่งตอนกดซื้อเข้าตะกร้าเนี่ยขั้นตอนนั้นอาจจะกดทันซื้อหกชิ้นทัน แต่พอถึงขั้นตอนชำระเงินเนี่ย มันเหลือแค่หนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยมันก็เราจะมันจะทำให้เรา เสียโอกาสไปเลยไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันซื้อหกชิ้นให้ได้ไม่พอ นะครับอันนี้ก็มีความเสี่ยง ต่อไปหลบ captcha หลบ captcha คือฟีเจอร์ในการ เอ่อเลี่ยง captcha นะครับ ลดโอกาสที่เราจะพบ captcha พวกสไลด์พวก เลื่อนเอ่อพวกเลือกรูปภาพอะไรเงี้ยมันก็จะ ลดได้นะครับ ซึ่งการลดของการหลบ captcha ตรงเนี้ย มันจะแลกมาด้วยความเร็วนะความเร็วของการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยจะลดลง นิดหน่อยนะครับ หลักแค่หนึ่งสองวิประมาณนั้นสามวิ ประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็จะได้การปลอดภัยจาก captcha มากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่า ใช้ ใช้บอทเนี่ย refresh ที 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 อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับมันก็จะติดอยู่ดีนะครับถ้าถ้าไปทำบ่อยๆนะครับ เพราะตอนที่ บอทค้นหาสินค้าว่าว่าถึงเวลาขายหรือยังเนี่ยมันจะ refresh ถี่มาก นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มขั้นตอนตรงนั้นตอนนี้ติ๊กไปก่อนนะ เพื่อเอามา test กัน เสร็จแล้วกดเพิ่มจอครับ ตรงตรงกดเพิ่มจอเนี่ยเราสามารถเลือกหลายจอนะครับกดได้เพิ่มได้หลายจอเลยแต่ละจอก็คือเป็นการตั้งค่าตามที่เรากดลงมาตรงนี้นะครับอ่าเมื่อกี้ผมกดไปสามจอเท่ากันตั้งค่าผมไม่ได้เปลี่ยนมันก็จะเหมือนกันสามจอเลย นะครับ โอเค ทีนี้การตั้งค่านะครับของของแต่ละจอเนี่ย อ่าจากจาก ประสบการณ์จาก feedback ของลูกค้านะครับคนที่เขากดได้เนี่ยเขาแนะนำว่าแต่ละจอเนี่ยให้ login account ของ Lazada เนี่ยแยกกันโดยสิ้นสิ้นเชิงนะครับเช่นถ้า หนึ่ง account หนึ่งเมลอ่าสอง account ก็เมลที่สอง account ที่สามเมลที่สามจอที่สามเมลที่สามไปเลย นะครับเพื่อ เพิ่มโอกาสนะครับในการได้แล้วก็ลดการติด captcha ด้วยนะครับ อ่า สมมติผมลอง run เลยนะครับสักจอหนึ่งนะครับพอกด run ปุ๊บนะครับระบบมันจะเปิดบอทขึ้นมาให้หนึ่งหน้าจอแบบนี้ครับถ้าเรากดอีกสองหน้าจอมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับเป็นสองหน้าจออย่างนี้ นะครับ ถ้ากดสามหน้าจอมันก็จะมาอีกนะครับ อ่า อันนี้คือเพิ่งเปิดใหม่มานะครับจอมันจอใหม่มันก็อาจจะเจอบ้างนะครับแล้วก็เลือกไปก่อนนะครับ อืม อ่า นะครับเรียบร้อยแต่ เมื่อเปิด run bot ขึ้นมาในครั้งแรกเนี่ย ปกติแล้วมันจะให้ขั้นเรา มันจะแจ้งเราว่าให้เข้าสู่ระบบ Lazada ก่อนนะเราก็เข้าเลยตามที่ผมแจ้งเลยก็คือจอละเมลสมมติใช้ไปใช้เป็นเมลล็อกอินด้วยเมลว่าใช้เป็นหนึ่งจอหนึ่งเมลจอที่สองก็หนึ่งเมลคนละเมลกันนะครับแนะนำแบบนั้นนะครับ อ่า ซึ่งในที่นี้ผมจะลองล็อกอินให้ดูก่อนสักครู่นะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา ลอง run bot สั่งซื้อสินค้ากันนะครับ เมื่อผมกด run bot อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเช็คเรื่องการล็อกอินให้เรียบร้อยเลย นะครับแล้วก็ ทำการสั่งซื้อสินค้าเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเปิดบอทใหม่ๆทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะหลุดอยู่แล้วนะครับมันไม่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราต้องล็อกอินบ่อยนะครับอ่าถ้าถ้ามันแจ้งให้ล็อกอินก็ล็อกอินไปนะครับ กดเริ่มปุ๊บมันจะ refresh หน้าใหม่ปุ๊บ นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนสถานะเป็นรอสินค้าเปิดขายเห็นไหมครับอ่าทีนี้พอมันรอสินค้าเปิดขายผมทำไมผมรีบกดหยุดนะครับเพราะว่าสินค้านี้มันมันยังไม่ถึงเวลาขายอยู่แล้วนะครับ มัน refresh ไปก็เท่านั้น ซึ่งการ refresh ของมันเนี่ยเป็น refresh หลังบ้าน เพราะบอทตัวนี้เป็นบอท api เมื่อกี้เห็นเราเราเห็นเราจะเห็นว่าสถานที่มันรอสินค้าเปิดขายเนี่ย บอทมันหน้าเว็บเนี่ยมันไม่ refresh ให้เราเห็นเลยเห็นไหมครับ อ่ามันจะแบบนิ่งมากคือมัน refresh หลังบ้าน เราจะไม่เห็นแน่ๆนะครับ อ่าซึ่งตรงเนี้ยยิ่งเราเปิดทิ้งไว้นานเท่าไหร่มันมัน refresh ถี่มากปุ๊บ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  โดยแล้วเรา test กับสินค้าที่มันไม่มีสต็อกเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ติด captcha ได้มากขึ้น นะครับได้ไวขึ้น แม้ว่าเราจะหลบ captcha ให้แล้วนะครับอ่าฉะนั้นพยายามอย่าไป test บ่อยครับกับสินค้าที่มัน ยังไม่ถึงเวลาเนี่ยวิธีที่ซื้อของสินค้าที่ยังไม่ถึงเวลาก็คือสินค้าจริงเลย เช่นมันจะขายเปิดขายสองทุ่มแบบนี้ครับเราก็สักทุ่มหนึ่งเนี้ยเราก็มา เข้ามาเอ่อ login นะอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็กดหยุดไว้รอไว้พอ login แล้วผ่านแล้วก็ล็อกรอไว้ พอทุ่มห้าสิบเก้า ห้าสิบห้าวิสักก่อนถึงเวลาจริงสักห้าวิสิบวิอย่างเงี้ยค่อยมานั่งกดไล่บอทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน เปิดใกล้เวลามากสุดเพื่อที่มัน refresh น้อยเช็คจำนวนครั้งเนี่ยน้อยน้อยที่สุดเพื่อเลี่ยงติด captcha นะครับ ถ้าใครไป test บ่อยๆเปิดก่อนนานเนี่ยก็จะเสี่ยงติด captcha ตอนซื้อ ฉะนั้นอันนี้คือวิธี เทคนิคเบื้องต้นนะครับก็อย่าไป refresh มันบ่อย นะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองกับสินค้าที่มันมีสต็อกเลย เพื่อจะดูว่ามันจะซื้อยังไงเมื่อมันสินค้ามันเปิดขายนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนลิงก์นะครับ หาลิงก์ใหม่ที่มีสินค้านะครับ ผมจะกดล้างจอก่อน อ่าแล้วใส่ลิงก์ใหม่ ส่วนนั้นส่วนการตั้งค่าอื่นผมจะตั้งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์สินค้าที่ มีอยู่แล้วนะครับ มีสต็อกแล้ว มันก็ จะลองทำการตรวจเช็คล็อกอินนะครับ ถ้าล็อกอินแล้วมันก็จะทำการสั่งซื้อให้เราเลย แบบนี้นะครับ ถ้าติด captcha เราสไลด์ทันก็จะซื้อได้นะครับ แต่ถ้าไม่ติดก็โชคดีไปนะครับ อันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะแจ้งนะครับ เรารีบจ่ายเงินนะครับ ถ้าแบบเมื่อกี้ติด captcha แล้วแล้วเราสไลด์ทันก็ถือว่าได้นะครับ แต่ถ้าบางคนติด captcha แล้วสไลด์ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องลุ้นหลายๆจอเอาหรือบางคนเขาก็ไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ผมอัดคลิปให้ดู เรียวๆเลยว่ามัน ก็มีโอกาสติดบ้างนะครับต้องต้องไปลุ้นเอานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจซอสฮับนะครับขอบคุณครับ